นะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจะ ตั้งนะโมสามจบ พร้อมกันนะครับ เพื่อฝากอัฐิและอังคารของคุณพ่อ กฤษดา โรจนธรรมฝากไว้กับเจ้าแม่นาทีท้าวศรีทันดรนะครับ นะครับพร้อมนะครับถือดอกกุหลาบตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรักขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สกการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณพ่อกฤษดาโรจนธรรม ผู้วายชน ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณพ่อกฤษดาโรจนธรรม ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณพ่อกฤษดาโรจนธรรม ผู้วายชน และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของคุณพ่อกฤษดาโรจนธรรม ผู้วายชนม์ จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ สา